มึงโง่กูไม่ได้หลอก
ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้อ่ะมึงบอกว่าเนี่ยบ้านหลังเนี้ยไอ้เหี้ยหลังไหนก็ที่มันเป็นติ๊กฟ้าคนเรามันก็โฟกัสติ๊กก่อนวะก่อนที่จะไปโฟกัสไอ้เส้นเส้นอะ
ภารกิจภารกิจไม่พูดเยอะ
อะไรนะฮะที่เป็นเส้นเหรอในแมปเหรอ
ไม่รู้มัน พูดก็กระซิบไอ้เหี้ยไม่ได้ยินหาอะไรสักอย่างพูดกระซิบ
คีย์บอร์ดนะตั้งเลยนะ <chuckles>
ไอ้เหี้ยทำเป็นบอกอย่างนู้นอย่างงี้ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งสื่อสาร
เปิด ดังๆดีวะเปิดดังๆดีวะ
communication แบบกูต้องเงี่ยหูฟังต้องเร่งเสียงแบบล้านอะไอ้เหี้ย
เอาเปิดให้ดังๆดี
เบิร์ดดังแล้วไม่พอมึงแห
กูขอโทษเว้ยกู เพิ่งรู้ว่ากูก็ต้องแบบแก้ปัญหา
กปากก็สะดุ้ง
<chuckles>
กูเร่งจนแบบ200อ่ะเสียงมึงก็เหมือนคนอยู่ใน
อ่ะแล้วถ้ามันไม่กระซิบอะถ้ามันไม่กระซิบมันมีปัญหาใคร
รูอ่ะ
เองต้องไปลดใช่ไหมไปลดให้มัน
ไอ้เหี้ย พอกลางคืนกูต้องเพิ่มเสียงกลางวันกูต้องลดเสียงไอ้เหี้ยแต่ละอย่างไอ้เหี้ยชีวิต กูแม่งกลายเป็นว่ากูต้องปรับเข้าหามันไม่ใช่มันปรับเข้าหากูไอ้เหี้ย แม่งผู้ชายหรือผู้หญิงวะเนี่ย หรืออะไรเนี่ยกูเป็นอะไรเนี่ย กลางคืนไอ้เหี้ยเร่งเสียง200ไอ้เหี้ยกลางวันเข้าดิสมาตกใจไอ้เหี้ยเสียงแม่งลั่นหึมหึมหึมไอ้เหี้ย สะดุ้งเฮือกอะไอ้เหี้ย
เอามันมีสองเวลา
ไอ้เหี้ย กลายเป็นกูนี่ต้องปรับเข้าหามันนี่อ่ะด่ากูด้วยนะด่ากูด้วยบอกกูโง่ไอ้เหี้ย เว้ยไอ้เหี้ย มันไปเอามาจากไหนวะนิสัยแบบเนี้ยไอ้เหี้ย